และนี่คือการเปิดตูอย่างเป็นทางกรารนะคะขออนาตเชินเชิญคุณเชอร์ียานะคะคนะชั้นสกินคัสีโอเวอร์ซัพแ a ชั่ e คอมเ e อ c ์ซ e เอเชียจำกัดค่ะและท่านต่อไปนะคะขอ บ่อยมากใช่บ่อยมากค่ะล่าสุดที่เห็นก็ก็ไปพาน้องไปด้วยใช่ค่ะก็เป็นประเทศที่เรียกว่าเักมเลยนะคะสดงความดเดียมัาเอค่ะอนอกรได้เลนะคะโนา้วดีไปอนท่านี่ทีโแบอได้เลย กอันนี้มันเกลวนี่เกลวแบบนู้นเกลวไปแจกเองไป่ะก็เลยไม่ได้พับี่แหละทินด้วยเปรี้ยวไปนะเปรี้ยวไหมคะเออก็พอเข้าใจว่าอร่อยมากกินราแล้วก็แบบว่าก็แต่ว่าแกอธิบายว่าคุณใครคะเป็นน้องสาวพี่เหรอเอ้าน้องแอ้มเป็นเกลวหน้าตัวเองเกลว์หน้าเกวน้องเกลว์ น้าสาพี่น่ารักไหมน้งสาวี่น่ารักไหมคะนารากเกจนาเกลวหรือเปล่าอันนี้มันเกลียว่กลียวบวแจกพี่เดเปรี้ยวที่ม้วแล้วนี่คือะไอ่ะจะแจกเงิเที่ยวเหรอกคน เกลจำที่ได้ไหมแฮะจาเล็บได้ไหมจำได้เหรอเราเจะกันที่ไหนนะเราจะเอ้าคิวบิกไม่ใช่หรอที่คิวบิกไหมที่ไปซื้อเสื้ใช่